สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะ ตอนนี้นะครับเนาะจะมีคนไปรับตำแหน่งใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> อืมไปรับตำแหน่งใหม่ ที่แล้วครับที่จังหวัดนู่นแหละครับเนาะก็จะมีคนมอบตำแหน่งให้นะครับพรุ่งนี้นะ อ่า ตำแหน่งคนที่มอบให้น่าจะเป็นอัยการสูงสุดหรือที่ไหนนะครับ ที่มุกนะครับพรุ่งนี้นะ <laughs> โอ้ยตำแหน่งยังบัดนี้เออตำแหน่งนี้นะครับ คนคนทั่วไปไม่อยากจะได้นะครับ จะเป็นตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งจำเลย <laughs> เลื่อนจากเป็นผู้ต้องหาบัดนี้ เป็นตำแหน่งจำเลยได้บัดนี้อัยการสูงสุดจะเป็นคนมอบให้ <laughs> คดีอะไรคดีป่าสงวน โอ้ยตายแล้วนะ ไปรับตำแหน่งหยังมื้อนี้ฟ้าวมื้อนี้ฟ้าวไปเด้อสิตื่นแต่เช้าไปรับตำแหน่ง <laughs> ตำแหน่งหยังล่ะตำแหน่งจำเลย <laughs> โอ้โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี เฝ้าตื่นแต่เช้าเด้อ สิไปรับตำแหน่งแม่มื้ออื่นนี่อัยการสิมอบให้ <laughs> อัยการสิมอบให้มื้ออื่นนี่ตำแหน่งหยังเอ้ยตำแหน่งจำเลย <laughs> เอาไปแต่เช้าแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออนะอัยการสูงสุดจะมอบให้จำเลยจะเป็นไหนครับเออจำเลยจะเป็นอย่างมันนี้เออนักโทษแล้วครับ มันจะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆไง เนี่ยจะเป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลย เป็นนักโทษได้บ้านนี้ <laughs> แล้วอะไรครับไปรอฟังว่า อัยการจะอะไร จะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องนะครับนะ ถ้าสั่งฟ้องบาทนี่ หาเงินประกันตัวได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เออหาเงินประกันตัวได้บัดนี้นะไม่รู้จะให้ประกันเท่าไหร่ได้บัดนี้ พ่อพระเอกประกันเท่าไหร่ครับสองงาน อันนี้มันเท่าไหร่ครับ เกือบสิบไร่นู่น แล้วมันจะได้ประกันเท่าไหร่ครับพี่น้องลองคิดดู เขาจะดูจากความเสียหายไง ทำไมเขาถึงมีการประกันประกันตัวนะ นะให้ออกมาด้านนอกให้ ให้ออกมาต่อสู้คดีไง อ่า แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> ก็มีนะครับน้องนักกฎหมายคนเก่งนะครับ คนดังนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ ที่ได้ทำงานแบบนี้มาแล้ว อ่ามันบอกว่าโอ้มันทำหน้าที่เต็มที่แล้วไม่ให้ติดคุกก็บุญหัวแล้ว ต่อสู้โดยการเขตขาดเจตนา รอลงอาญานะครับเนาะ มันบอกว่ามันเก่งอ่า มันบอกว่ามันเก่ง มีคนจะไปหลกขนหน้าแข้งมันไปแช่น้ำกินอยู่ <laughs> อ่ามีคนอยากลกขนหน้าแข้งไปแช่น้ำกินอยู่อ่า นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็จะมีคนนี้แหละนะ <coughs> ก็ย้ายจากฝั่งนี้ไปทำงานให้ฝั่งนั้น <coughs> นะ ชัยนาทไม่ไปแล้วในนิทานนี้ไม่ไปแล้ว อ่าไม่ไปแล้ว กลับมาแล้ว เพราะอะไรครับกลัวมาไม่ทันไง อันนี้มันใหญ่กว่าไงนะ มันใหญ่กว่า ถ้ามีการสั่งฟ้องปั๊บ ก็ต้องหาเงินประกันตัวเลยครับทีนี้ ไม่รู้จะใช้หลักทรัพย์เท่าไหร่ในการประกันตัวพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่แหละครับสิ่งที่มันเศร้าไงครับ นอนไม่หลับแหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี เอออันนี้แหละครับคือตำแหน่งใหม่ อ่าคิดว่าคงต้องสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องได้ยังไงพี่นะครับนะ เขาเห็นแล้วนะครับ พี่ประนอมสวัสดีครับ เขามันระดับไหนครับ พี่น้องเขาระดับประเทศ มาตรานั้นมาตรานี้ไม่สั่งฟ้องก็เอาล่ะครับ มันมันสองมาตรฐานสามมาตรฐานเลยครับ มันก็จะมีคนกระทำผิดเพิ่มขึ้นอีกนะครับใช่ไหม อ่าถ้าไม่ผิดปุ๊บผมก็จะเอาตัวอย่างนี้เป็นเยี่ยงอย่างเลย ผมก็ซื้อแม่มันแล้วครับ ทีนี้ซื้อแม่หมดเลยบัดนี้ไม่ได้โอนเลย ถ้าไม่ผิดนะผมก็จะเอาตัวนี้นะไป อ่าเป็นข้อ ต่อสู้เป็นข้อพูดไง อ่า เป็นเรื่องโต้แย้งไง นะถ้าอีนี่ไม่ผิดนะ <coughs> นะ มันเป็นสมบัติของส่วนรวม นะครับ แต่พวกมึงนะมาซื้อขายกัน อ่าไปบุกรุกเข้าไปทำประโยชน์ เห็นไหมเขาอ่านมาตรานั้นมาตรานี้ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม อืม คิดว่าจะรอดเหรอครับ เขามันระดับไหน อ่าเขามีมีนิติกรมาด้วย เขาไม่เคยอืออาอาเลยนะในการตอบ เขาตอบโซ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 เลย มีคำถามอะไรเขาตอบได้หมด นั่นแหละเขาแม่นข้อกฎหมายไงครับ พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหม <coughs> นะ คนในพื้นที่กล้าทำแบบนี้ไหมไม่ อืมทำไมเขาถึงให้เราถ่าย เพราะเขาแม่นไงครับ เขาไม่อยากให้เป็นข้อครหาไง อืม จะไม่สั่งได้ยังไงครับ มีการติดป้ายเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าถ้าไม่สั่งเอา อืมทำไมพ่อพระเอกถึงผิด ใช่ไหมล่ะ อันนี้ยิ่งอะไรครับ ยิ่งมีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สคก็มี มันนั้นมีหาอะไรครับกทชก็ไม่มี <coughs> นะกตชก็ไม่มีทีนี้นะ อ่า ตอนนี้นะครับเนาะทำไมถึงไม่ไปไซนาทในนิทานเรื่องนี้ เพราะกลัวมาไม่ทันไงครับ อ่าก็มีหัวแดงขับรถให้ด้วยครับทีนี้ ไปด้วยกันลองลองลองนะครับ ดูที่ครับสีหน้าท่าตามีความสุขไหม ไม่มี อ่า แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปรับตำแหน่งใหม่ครับ ทีนี้จะตื่นแต่เช้าไงครับ อ่า ตื่นแต่เช้าแล้วหุงข้าวหุงปลา สิไปใส่แม่ป้าสิไปรับตำแหน่งใหม่ <laughs> ตำแหน่งอย่างละแม่ป้า เป็นจำเลย <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปรับตำแหน่งอย่างละจำเลย <laughs> โอ้เขาจะว่าแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อัยการได้ครับอัยการสูงสุดได้สิมอบให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เออนะ <coughs> แล้วก็หาเงินประกันตัวได้ถ้าเขาสั่งฟ้องไง หาเงินประกันตัว แล้วจะประกันทันหรือเปล่าพี่น้อง เอฟ ซี นะวันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันหยุดด้วยใกล้วันหยุดด้วย นะครับ ถ้าประกันไม่ทันเนี่ยมึงเอ้ยนะครับนอกกินข้าวแดงอยู่นั่นแหละนะ <laughs> กินข้าวแดงอยู่นั่น แล้วจะมีคนคัดค้านการประกันตัวหรือเปล่านะครับเนาะน่าจะมีการคัดค้านการประกันตัวนะ <coughs> นะ น่าจะมีการคัดค้านการประกันตัว อืม แต่มันก็ยังไปขอคัดค้านการประกันตัวเขาเลยนะ ถ้ามีคนไปคัดค้านการประกันตัว อันนี้แหละคือกรรมคือเวร มันอ่าคืนสนองมึงนะ แล้วมึงจะได้รู้สึกว่า เออ มึงสิ่งที่มึงไปคัดค้านการประกันตัวเขาน่ะ มันเป็นยังไง เออมึงจะได้รู้ <laughs> เออน่าจะมีการคัดค้านการประกันตัวเนาะ <coughs> นะ นะครับนะ เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นรกมีจริงแน่นอนครับงานนี้นะครับ <laughs> นรกมีจริงแน่นอนครับ หน้าเละหน้าดำเข้าแล้วนะครับ หน้าเศร้าเข้าแล้วครับตอนนี้ <laughs> กูพูดแล้วกูว่าแล้วนะ เออนะ เป็นไดบัดนี้เป็นไดมึงนะแต่งตัวงามๆเด้อแต่งตัวสวยๆเด้อนะครับเนาะ <laughs> เออนะครับเนาะ อืม ใส่ผ้าย้อมข้ามไปนำเด้อ <laughs> แต่งแบบอะไรเออพื้นบ้านได้ไหมเอออนุรักษ์ประเพณีพื้นบ้านด้วยนั่นน่ะใส่ไปนำตัดชุดไปนำเด้อ <laughs> อ่านะครับเนาะ นะครับตำแหน่งไม่แล้วครับ มันก็ได้รับตำแหน่งเลื่อนทุกเดือนทุกปีแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านั้นน่าจะหลายสาขานะครับ หลายตำแหน่งเนาะ <laughs> จะเป็นผู้ตัวผู้ต้องหาเป็นจำเลยบัดนี้ก็เป็นนักโทษแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อืม เขาจะให้ประกันตัวเท่าไหร่ล่ะครับทีนี้ ก็จะดูความจากความเสียหายด้วย นะครับเนาะมันร้ายแรงขนาดไหน นะครับ <coughs> นิทานนั้นดาบกุลสนอง <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ